ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยูโรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยูโรครับสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เราไปซื้อป๊อปคอร์น ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่เซ็นทรัลมา ตอนนี้มีโปรโมชั่น 190 บาท ดูถังสิคะ ใหญ่มากเลย น้องยูโรชอบกินไหมลูก ชอบไหมครับ
ไม่ชอบกิน
US ชอบกิน น้องยูโรชอบไหมครับ อันไหนชอบพูดว่าไงนะ ชอบพูดไงนะ ชอบกิน <laughs> ชอบกินอร่อยใช่ไหมอ่ะมันมีซื้อมาให้นะคะ แต่อาจจะให้กินแค่ถ้วยเล็กๆ นิดเดียวเพราะว่าถ้วยใหญ่เดี๋ยวจะอ้วนนะคะ แล้วก็มีไขมันทานเยอะเนาะ เราก็ไม่กินกันเยอะเนาะ ดูสิคะเด็กๆกินกันไม่หยุดเลย พี่ฝนลองมาดูเบรนหน้าน้องใกล้ๆสิคะ <laughs> ไหนน้องเยอะยังไง อยู่หน้าใกล้ๆกล้องยังไงนะ หน้าใกล้ๆกล้อง โอ้ดูแต่ละคนดูสายตา ดูสายตาของแต่ละคนนะคะ อร่อย อร่อย อร่อยกันใหญ่เลย ไหนมามีลองชิมมั้งสิ อายูโรยูโรป้อนมามีหนึ่งคำได้ไหมคะ อ๋อป้อนมามีลูกป้อนมามี
มามี
ค่ะ
นี่อร่อยมาก
เหรอคะ
น้ำแข็ง
อ่ะป้อนมามีคำหนึ่งสิคะ เอ้า <laughs> งั้นยูเอสป้อนมามีได้ไหมคะป้อนมามีคำหนึ่ง ป้อนมามีคำ
เรามากิน
ยูเอสมามีป้อนมามีมามีอยากกินจังเลยมามีซื้อให้ยูเอส ยูเอสป้อนมามีหน่อยได้ไหม ชื่นใจจังน้องยูโรล่ะป้อนมีคำหนึ่งได้ไหมครับ ไหนป้อนมีคำหนึ่ง
อ้าว
อัพ อัพ อ้าวไม่ได้อีกแล้วงั้นไม่เป็นไรแล้วเราจบกันเพียงเท่านี้เนาะอ่ะเรา
อ้าว
present ป๊อปคอร์นเรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะโอเคใครอยากกินนะคะเด็กๆก็อร่อยก็ไปกินกันได้เนาะอายุเอส bye bye ก่อน bye bye กล้อง bye bye ครับมองกล้องด้วยลูกมองกล้อง bye bye ครับส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บส่งจุ๊บส่งจุ๊บจุ๊บ <laughs> bye bye ค่ะ